สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาดูวิธีการใช้งานนะครับในส่วนของ Cat ShotCam สอง นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นกล้องอินฟราเรดนะฮะตัวนี้จะเป็นกล้องอินฟราเรดนะครับ ใช้สำหรับหาตัวช็อตในเมนบอร์ดนะฮะอ่ะอันนี้ก็คืออุปกรณ์ที่เขามาด้วยนะครับ ก็คือจะเป็นตัวกล้องตัวฐานนะครับ อันนี้ก็คือฐานของเขานะครับค่อนข้างสวยงามนะครับในส่วนของตัวกล่องก็จะมีคู่มือนะฮะแล้วก็สาย ยู เอส บี ไปให้นะครับในกล่องอ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวเมนบอร์ดมาวางนะครับโอเคก่อนจากนั้นนะครับ ก่อนที่เราจะมาชมนะครับ ในการเปิดใช้งานกล้องนะครับ ให้เรามาทำการติดตั้งตัวโปรแกรมของตัวกล้องกันก่อนนะครับตัวโปรแกรมสามารถดาวน์โหลดได้จากนะครับดูนะฮะตัวโปรแกรมสามารถดาวน์โหลดได้จากเว็บของ Sunshine นะครับเข้ามาที่ Support นะครับ พอเข้าหน้าเว็บไซต์ของเขาจะเป็นแบบนี้ แล้วเข้ามาที่ Support นะครับ เลือกคำว่าแอปนะครับอ่ะโอเค ด้านล่างนะครับ ให้เราเลือกตัวด้านล่างเลย มันจะเขียนว่า แอล ซี นะครับ เอ ดี หนึ่งห้าสาม ดี นะฮะตัวนี้นะฮะ จะเป็นซอฟต์แวร์นะครับของเขากดเข้าไปปั๊บเนี่ย เขาก็จะลิงก์มาให้อยู่หน้าดาวน์โหลดแบบนี้นะครับเห็นไหมให้เรากดดาวน์โหลด ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับอ่ะพอดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บ เราจะได้โฟลเดอร์แบบนี้นะฮะ โฟลเดอร์แบบนี้ทำการแตกไฟล์ออกมา แตกไฟล์ออกมาปั๊บเนี่ยก็จะได้โฟลเดอร์แบบนี้นะฮะอ่ะเนี่ยในโฟลเดอร์เขาจะมีอยู่ประมาณสาม choice ให้เรานะฮะเราก็ทำการติดตั้งตัวโปรแกรมนะฮะตัวนี้อ่ะตัวโปรแกรมติดตั้งไม่ยากนะครับทำการ next อย่างเดียวนะดูนะฮะอ่ะตอบ yes ไปครับอ่ะกดโอเคอ่ะยอมรับนะครับอ่ะกด next ไปนะครับ กด next ไป แล้วก็กด next อีกครั้งนะครับอ่ะมันถามตรงนี้นะครับ ตรง เราให้เราติ๊กไปเลยแล้วกันนะครับ ติ๊ก status ไปเลยนะฮะอ่ะกด next ไปเลยนะครับ install ต่อไปอ่ะรอสักครู่นะครับ ตัวนี้จะเป็นเวอร์ชันใหม่แล้วนะครับ เวอร์ชันล่าสุดแล้วนะฮะในการทำงานนะฮะกด finish ครับหน้าตาของตัวโปรแกรมของเขาจะเป็นสีนี้นะครับ เขาจะเขียนบอกชัดเจนว่า ShotCam ทู นะฮะ ตรงนี้เลยนะฮะอ่ะพอเปิดขึ้นมาหน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้นะครับอ่ะหน้าตาของเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะฮะอ่ะโอเค ตอนนี้นะครับ ตัวโปรแกรมแนะนำให้เราไปทำการติดตั้ง driver นะครับ install driver นั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่ามัน install driver ในตัวโปรแกรมให้เราเลยหรือเปล่านะครับอ่ะโดยการนะครับ เสียบสาย ยู เอส บี นะครับ เข้าไปที่ด้านหลังของตัวกล้องนะครับเนี่ยเสียบสาย ยู เอส บี เข้าไป เสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์นะฮะระวางไว้ นะแบบนี้ จากนั้นเปิดเครื่องด้านหน้านะครับ นะเวอร์ชันใหม่จะเป็นสีแดงนะฮะ จะเป็นสีแดง ไฟสีแดง อ่ะรอการ detect driver นะฮะ ดูนะ อ่ะเปิดกล้องขึ้นมานะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวโปรแกรมกันนะครับ อ่ะเห็นไหมฮะ ให้เราปิดพักโปรแกรมลงไปก่อนนะครับคราวนี้เขาแนะนำให้เราทำการติดตั้ง driver นะฮะ ให้เราดูไปที่ Manager ก่อนว่า ในส่วนของ driver นั้นนะครับ ตัวโปรแกรมเจอหรือยังนะฮะ เราทำการ install แบบ auto ดูก่อนนะฮะ auto ดูก่อน เขาทำแบบ auto มาให้เราแล้วนะครับ อ่ะโอเค เข้าไปในโฟลเดอร์จะเขียนว่า driver ตรงนี้นะครับ จะมีแบบ auto นะครับ ดูคอมพิวเตอร์ของเราเป็น หกสิบสี่ บิต หรือ สามสิบสอง บิตนะฮะ อย่างผมเป็น หกสิบสี่ บิตนะฮะ ก็กดได้เลยนะครับ กด next ครับ อ่ะกด install ครับ อ่ะโอเค finish นะฮะ โอเค เรียบร้อยนะฮะ จากนั้นนะครับให้เราทำการนะครับ ทำให้เจอนะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่ Network นะครับ อ่า Network ปุ๊บเนี่ยให้เราดูตามนี้เลยนะฮะ ดูชื่อเขานะฮะ ดูชื่อเขาเลย ตามนี้เลยนะฮะ อ่ะก็จะมีชื่อเขาขึ้นมาเห็นไหมฮะ อ่ะพอเราเสียบไปปุ๊บเนี่ยจะมีชื่อตัวนี้ขึ้นมา ให้ตรงกับตรงนี้เห็นไหมฮะ ตรงกับตรงนี้นะครับ ในการอัปเดตให้เราทำการคลิกขวานะครับ อัปเดต driver นะฮะ อ่ะทำตามทำตามขั้นตอนนะครับ ที่เขาแนะนำในส่วนตรงนี้ได้เลยนะฮะ เนี่ยเขาให้เบลนะครับ ในส่วนนี้นะครับ เนี่ยเราทำตามได้เลยนะฮะ ถ้ามันไม่เจอในส่วนของการ install driver ที่เป็น อ่า ที่เป็นในส่วนของอ่า แบบ auto นะครับ แบบ auto เสร็จแล้วมันไม่ได้นะครับ ก็ให้ อ่าเลือกแบบนี้เลยนะครับ กด next ครับ อ่ะโอเค เจอแล้ว ถ้าอย่างนี้เจอแล้วนะครับ อ่ะจากนั้นนะครับให้เราเลื่อนนะพอเจอตรงกันนะครับ ตรงนะครับ อ่ะสิบเขาให้กดโค้ดนะครับ อ่ะโอเค จากนั้นเขาให้กดโค้ดออกไปนะฮะแบบนี้ อ่ะกดโค้ดออกไปนะครับ ไปที่โฟลเดอร์นะฮะ จากนั้นไปที่โฟลเดอร์ที่เป็นที่เราเก็บไฟล์ไว้ที่เราดาวน์โหลดมานะฮะดาวน์โหลดมาก็จะอยู่ตรงนี้ อ่ะดูนะฮะเขาให้ run อะไรนะฮะ ตรง driver นะฮะตรงนี้ ตรง C folder ที่เป็นตรงนี้นะฮะ แล้วทำการคลิกแล้ว install นะครับ ด้านบน อ่ะ Open โอเค Success นะฮะ เรียบร้อยนะครับ อ่ะ อ่ะ ลองดู อ่ะ เรียบร้อย อ่ะ ตัวกล้องนะครับ ตัวกล้องถ้าเจอ driver แล้วก็จะกลับเปลี่ยนสีนะฮะ จะเปลี่ยนสีกลายเป็นสี ตัวนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับ นะ โอเค จากนั้นพอเราติดตั้ง driver เสร็จแล้วนะครับ ก็มาที่นะครับ อ่ะ driver เสร็จแล้วนะฮะ มาที่ตัวโปรแกรมนะฮะ นี่เลยนะฮะ อันนี้เป็นหน้าจอคอมที่ผมไม่ดีนะฮะ หน้าจอคอมของผมไม่ดีนะอันนี้คือบอร์ดเมนบอร์ดนะฮะ คือตัวเมนบอร์ดอ่ะโอเคนะครับ ภาพนี้ค่อนข้างชัดมากนะฮะ ภาพชัดมากนะครับ เนื่องจากจอคอมของผมไม่ดีนะฮะ ที่เป็นเกล็ดๆนะครับ ภาพนี้ชัดมากนะครับ อ่ะ โอเค อันนี้คือรายละเอียดนะฮะ ลูกเล่นของเขานะครับซันสามารถไปปรับแต่งได้นะครับ เนื่องจากผมก็ไม่ได้ใช้ตัวนี้อยู่ก็เลยไม่ได้รายละเอียดลงรายละเอียดให้มากนะครับ ถ้าท่านไปเล่นดู แต่ความละเอียดของตัวกล้องนั้นค่อนข้างสูงนะฮะนะครับ เพราะเนื่องจากเป็น สาม ดี นะฮะเนี่ยรายละเอียด อันนี้ก็คือบอร์ด iPhone สิบสาม Pro Max นะฮะสีสันสวยงามนะครับ เราสามารถปรับสีโทนสีตรงนี้ได้หมดเลยนะฮะ โทนสีเขียว สีชมพูอะไรพวกนี้ อันนี้คือโทนการปรับนะครับส่วนแยกนะครับ เดี๋ยวนะผมน่าจะเป็นตัวไฮไลท์ของเขาเลยนะครับ ว่าจะเป็นแยกสอง สองฝั่งเนี่ย อันนี้ก็คือด้านด้านนี้นะฮะก็จะเขียนว่าคำว่า quick นะครับ เช็คนะฮะ เห็นไหมฮะ อันนี้จะเช็คเป็นองศาในตัวบอร์ดนะครับ ตัวเมนบอร์ดเลยนะฮะ ตัว C ตรงนี้ตรงไหนที่มีปัญหานะครับ ตัวตัวกล้องเนี่ยจะสามารถเช็คแบบเป็นสีสีเหมือนบอร์ดแท้แบบบอร์ดจริงแบบนี้ได้เลยนะครับเราก็ไปเลือกดูว่าโหมดคำสั่งและโหมดใช้งานแต่ละโหมดนั้นใช้ยังไงนะฮะ ผมอาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ แต่ลูกเล่นของเขาค่อนข้างที่จะน่าสนใจไปพอสมควรนะฮะ อ่ะ ตรงนี้ เป็นอันนี้มันเป็นฟาเรนไฮต์อยู่ให้ปรับเป็นองศาเซลเซียสนะครับ ตรงนี้อันนี้มันเป็นฟาเรนไฮต์อยู่นะฮะ โอเค โอเคอันนี้ไม่มีอะไร โอเค อันนี้ detail ก็ใส่ detail อันนี้ปันปรับ detail นะฮะด้านนี้ อันนี้คือการบันทึกวิดีโอนะฮะ อันนี้คือแคป โอเค อันนี้คือแยกนะฮะแยกได้ลองไปเล่นดูนะฮะลองไปเล่นดู แต่ว่าผมดูแล้วมันค่อนข้างที่จะ เอ่อ ผมชอบในส่วนของอ่าเมนูของเขานะฮะ ชอบในส่วนนี้นะครับชอบในส่วนของการทำงานที่มัน เอ่อ เป็นทำการทำงานที่สวยงามนะฮะการทำงานที่สวยนะครับ ผมค่อนข้างที่จะชอบเมนูของเขาไม่ซับซ้อนนะฮะไม่ซับซ้อน กดเลือกได้ซูมได้นะฮะซูม ซูมจุดได้เลยนะครับ อันนี้คือเลื่อนหน้าเลื่อนหลังนะครับเลื่อนหน้าเลื่อนหลังเลื่อนบน กลาง วิชั่นนะฮะอันนี้คือ สามารถดูเป็นจุดได้ที่เป็นขาวดำที่เป็นภาพชัดนะครับ อันนี้ผมถ่ายในเวลากลางคืนนะฮะถ่ายในเวลากลางคืน จำได้ว่ามันทำงานอยู่สองหน้านะฮะเดี๋ยวนะครับ อันนี้คือโหมดซูม โหมดนี้อันนี้มีการบันทึกวิดีโออยู่ นะฮะ เราสามารถบันทึกวิดีโอได้นะครับบันทึกวิดีโอไปด้วยนะฮะ ในการทำงานนะฮะแล้วก็เอาภาพนั้นมาทำเป็น อ่าไอ้นี้ได้นะฮะ เนี่ยจะออกมาอยู่ในเนี้ยคือบันทึกลงในคอมเรานะฮะ เนี่ยที่เราบันทึกไปเมื่อกี้ที่เราเล่นอยู่นะครับ อันนี้ จะอยู่ในโฟลเดอร์เนี่ยเขาก็จะบอกว่าโฟลเดอร์อะไรนะฮะเนี่ย ตรงที่เขาบันทึกแล้วก็ถ่ายภาพให้เรานะฮะ เราสามารถนำภาพนี้ไปลงได้เลยนะครับ โอเค อันนี้คือเขาบันทึกในการทำงานเวลาเราทำงานได้เลยนะ อันนี้ปรับสีนะฮะ ท่านอยากได้สีท่านก็เลือกตัวนี้นะฮะ ตรงกลางนะฮะ สีสันค่อนข้างสวยงามนะฮะ มีลูกเล่นอะไรให้เราบ้าง อันนี้คือล็อกเป้านะฮะ อันนี้จะเป็นตัวล็อกเป้าให้เราว่า สมมุติว่าสีร้อนนะครับ ก็จะมาล็อกเป้าให้เราเลยนะฮะ โอเค อ่ะ โอเคนะฮะ ลองไปเล่นดูนะครับ ลองไปเล่นดู แต่ว่าผมว่าเมนูมันใช้งานง่าย แล้วกล้องมันชัดมากนะฮะ กล้องชัดมาก ไอ้ที่แตกคือหน้าจอคอมผมนะฮะ ด้านข้างเนี่ย นะ ถ้าท่านดูจากภายนอกนะ มันจะเสียเห็นไหมฮะ เนี่ย เป็นเกล็ด เป็นเกล็ดนะ จอเสีย อ่ะ โอเคนะครับ เนี่ย ท่านสามารถดูได้เลย อันนี้ผมถ่ายจากมุมมืดนะฮะ ถ่ายจากมุมมืด ถ้าแสงสว่างนะครับ ถ้าแสงสว่าง แสงสว่างสูงนะครับ มีแสงสว่างเนี่ย ภาพจะชัดมากนะฮะ อันนี้พาถ่ายในมุมมืด เนี่ย แบบนี้ ภาพยังชัดขนาดนี้นะฮะ โอเค ฝากไว้ลองไปเล่นดูนะครับ สวัสดีครับ